สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปประกอบชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ช่องหลังคานะครับ ก็เราจะมาเริ่มจากขั้นตอนการประกอบโครงสร้างหลักก่อนนะครับ ก็วิธีการประกอบโครงสร้างหลักนะครับ เราก็จะ ประกอบตามเฉดสีนะครับ อย่างเช่น ที หนึ่ง สีแดง แล้วก็ดูว่าสีแดงเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ที สอง สีเหลือง แล้วก็ดูว่าสีเหลืองอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึง ที หก นะครับ ส่วนในส่วนของข้อต่อเนี่ยก็จะบอกเป็นเฉดสีไว้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นสามทางเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ดูว่าสีเหลืองอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็ประกอบตามตำแหน่งนั้นๆได้เลยนะครับ หลังจากประกอบครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ยให้เราดันท่อให้แน่นทุกจุดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นการประกอบชุดวาล์วนะครับ ให้เราดันชุดวาล์วเนี่ยให้ล็อกกับก้ามปูทั้งสองด้านนะครับ โอเค หลังจาก ประกอบวาล์วเสร็จนะครับ เราจะวางรางให้ครบทั้งเจ็ดรางนะครับ แล้วก็กระจายรางให้เท่าๆกันนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราจะใส่ไอตัวรางระบายนะครับ รางระบายก็จะมีร่องบากอยู่นะครับ ให้เราสอดร่องบากนั้นเนี่ยดันเข้าไปยังรางนะครับทั้งเจ็ด จากนั้นนะครับให้ล็อกด้วยสกรูนะครับ ก็คือล็อกแค่รางฝั่งซ้ายสุด แล้วก็ฝั่งขวาสุดนะครับ พอติดตั้งรางเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการ ประกอบ ระบบน้ำวนนะครับ เริ่มจากสายยางนะครับ สายยางก็จะให้ ไปสองเส้นนะครับ ก็คือเป็นสายยางเส้นอ้วนกับสายยางเส้นผอมนะครับ สายยางเส้นอ้วนเนี่ยให้เราใส่ฝั่งที่เป็นรางระบายนะครับ ก็เสียบเข้าไปยังจุกของรางระบายได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สวมเข้าไปยังรูของถังน้ำนะครับ แค่สอดไว้เฉยนะครับ แค่สอดค้างไว้เฉยเพื่อให้น้ำ ไหลย้อนกลับลงไปยังถังแค่นั้นเอง วัตถุประสงค์ของเส้นนี้นะครับ ส่วนสายยางเส้นผอมเนี่ยเราจะ ต่อเข้ากับปั๊มนะครับ ก็คือเสียบ เข้ากับรูน้ำออกของปั๊มนะครับ อ่า แล้วก็สอดผ่านรูถังนะครับ แล้วก็ปลายฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเสียบเข้ากับ ชุดวาล์วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราประกอบหลังคาเลยนะครับ ก็ดึงให้ตึงทุกด้านนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยคลิปล็อกตามจุดต่างๆนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะเราจะมาทดสอบระบบน้ำวนนะครับ อันดับแรกนะให้เราเติมน้ำเข้าไปในถังนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กเนี่ย น้ำมันก็จะวิ่งไปยัง ชุดวาล์วนะครับ อันดับแรกให้เราปรับวาล์วก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ปรับวาล์วเนี่ยน้ำมันจะไหลแรงแค่วาล์วตัวแรกๆนะครับ วาล์ววิธีปรับนะก็คือแค่ หมุนวาล์วตัวแรกๆเนี่ยให้เบาลงนะครับ น้ำมันถึงจะกระจายไปตัวอื่นนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะไหลเท่ากันทุกหัวนะครับ โอเค หลังจากปรับวาล์วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรามาดู ระดับน้ำในรางนะครับ หลักการง่ายๆนะครับก็คือ แค่ให้ฟองน้ำแตะโดนน้ำจะมากหรือจะน้อยได้ทั้งนั้นนะครับ คือหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าคิดว่าน้ำในรางมันมันต้อง เต็มราง ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ อันนี้คือของเราเป็นระบบน้ำวนนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีน้ำเยอะ เพราะว่าน้ำมันมีการไหลเวียนตลอดนะครับ ก็คือแค่ให้ฟองน้ำแตะโดนน้ำนิดนึง แค่นิดนึงยังได้นะฮะ เพราะว่าพอแตะนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวฟองน้ำมันจะดูดขึ้นไปเลี้ยงรากเองนะครับ ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ ถ้าสมมุติเราเช็คระดับน้ำในรางแล้วน้ำมันไม่มีเลยล่ะต้องทำยังไง สาเหตุนะครับก็เกิดจาก พื้นระดับเราอาจจะ เอียง นะครับ วิธีแก้นะครับก็ให้หาอะไรรองที่ฐานตรงส่วนปลายตรงนี้นะครับ ค่อยๆ หนุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คระดับน้ำไปเรื่อยๆ ถ้ามีน้ำขังพอที่จะให้ฟองน้ำแตะโดนน้ำได้ตลอดทั้งเส้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับเกี่ยวกับการใช้ปลั๊กไฟนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงการวางปลั๊กไฟในตำแหน่งที่มีความเสี่ยงที่จะโดนน้ำนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ แนะนำให้ใช้ปลั๊กสามตาที่มีฝาครอบกันน้ำนะครับ ก็ลองหาซื้อได้ใน ช้อปปี้ ลาซาด้า นะครับ ราคาน่าจะอยู่ราวๆร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพงมาก แต่ถ้าใครจะพักการปลูกในช่วงหน้าฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถใช้ปลั๊กธรรมดาทั่วไปได้เลยนะครับ ก็หน้าฝนแน่นอนมันก็จะปลูกยากกว่าฤดูอื่นๆนะครับ หลายท่านก็อาจจะ พักการปลูกในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับจะปลูกช่วงหน้าฝนก็แนะนำให้ใช้ ปลั๊กที่มีฝาครอบนะครับ ก็จะลดความเสี่ยงเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสงสัยเกี่ยวกับขั้นตอนไหนนะครับ สามารถแชทมาถามทางร้านได้นะครับ